สวัสดีค่ะเด็กๆครูอ้อมค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแหม่มค่ะ วันนี้ครูอ้อมและครูแหม่มมีเพลง Chicken Dance สนุกสนุกมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่น เด็กๆรู้ท่าหรือยังคะว่า Chicken Dance มีท่าอะไรบ้าง เดี๋ยวครูอ้อมจะให้ครูแหม่มเป็นคนสอนท่านะคะ
ได้เลยค่ะ มาเริ่มท่าที่หนึ่งเลยนะคะ เด็กทำมือแบบนี้เลยค่ะ เรียกว่าท่าปากไก่ค่ะ เด็กๆนับสี่จังหวะเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สองสามสี่ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูท่าที่สองเลยนะคะ ทำมือขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ กลางเลย เรียกว่าท่าปีกไก่ค่ะ เรามานับสี่จังหวะเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สองสามสี่ ค่ะ ต่อไปท่าที่สามนะคะ เป็นท่าส่ายก้นค่ะ นับสี่จังหวะเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่แล้วค่ะ ต่อไปท่าที่สี่นะคะ เป็นท่าไก่ดีใจค่ะครูอ้อม
ทำยังไงคะคุณแม่
ไก่ดีใจก็ต้องตบมือแบบนี้ค่ะ สี่ครั้งค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสอง สามสี่ อ่า
โอ้โห
เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูพร้อมแล้วค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเต้นเพลง Chicken Dance กันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ กับคลิปเพลงสนุกๆที่จบไปนะคะ คือเพลง Chicken Dance ค่ะ
สนุกไหมคะ เด็กๆจำท่าเต้นได้ไหมเอ่ย มีทั้งหมดสี่ท่า เดี๋ยวครูอ้อมและครูแหม่มจะทบทวนท่าเต้นให้เด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะ ท่าที่หนึ่งค่ะ
ท่าปาไก่
ท่าที่สองค่ะ
ท่าปีกไก่
แล้วท่าที่สามค่ะ
ท่าส่ายก้น
ท่าสุดท้าย
ท่าไก่ดีใจ
เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ครูอ้อมและครูแหม่มขอให้เด็กๆติดตามเพลงเต้นสนุกๆของคุณครูในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ